อย่างเท่เป็นยังไงเล่า งามหนึ่งสองดอกละสองพัน บาบเรียบร้อยหน้าสะบัด ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile ก็วันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะครับมารู้จักกับเจ้า กีก้าโครงกระดูกนี่เลยบอกเลยว่าตัวนี้โคตรโหดเลยนะครับน้องๆ <laughs> ราชาตัวใหม่กำเนิดแล้วนะครับนี่คือราชากีก้าโครงกระดูกผู้ไม่มีวันตายนะครับแม้จะเหลือแต่เพียงซากฟอสซิลนะครับก็ยังเป็นราชาอยู่นะครับน้องๆจะไม่มีวันตายนั่นเองราชาไม่มีวันตายนะครับก็คือราชากีก้าโครงกระดูกตัวนี้นั่นเองบอกเลยโคตรเท่ครับน้องๆดู อย่างเท่เป็นยังไงเล่า โอ้โห บอกเลยโคตรโหดน้องๆเอ้ยโหดจัดนี่คำรามไปก่อนเอาละครับน้องๆก็ก่อนจะไปรับชมคลิปเต็มก็อยากจะขอสักคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ อี พี นี้ก็นะจะไม่มีนะครับ <laughs> จะมีไม่ได้ก็จะไม่มีน้องๆนะครับแต่ไงก็ฝากกดไลค์ให้พี่หน่อยนะครับน้องรักของพี่ขอกำลังใจหน่อยนะครับโอเคครับถ้ากดแล้วก็ไป ไปรับชมคลิปกันเลยไปกันเลยครับน้องๆเต้นแทนเอาละครับง่ายๆก็คือเขาก็เป็นกีก้าทั่วไปนะครับแต่สิ่งที่พิเศษของเขานั่นก็คือ เขาเป็นกีก้าโครงกระดูกเองนะน้องเห็นเปล่านี่อย่างเท่เลยนะครับคือเราสามารถนะครับมองเห็นทุกสัดส่วนในร่างกายเขาเลยนะโครงกระดูกนะครับเดี๋ยวพี่ซูมให้ดูน้องๆนี่ ไม่ว่าจะเป็นฟัน เบ้าตาเพดานกระดูกภายในตัวคือแบบอุ๊ยอะไรอ่ะ อุ๊ยไอ้นี่นี่ เออเออกัดมันเออแล้วก็ข้อดีของเขาคือนี่ความแรงของ damage บอกเลยโคตรโหดโคตรแรงนะครับน้องๆ บอกเลย ไม่ธรรมดานี่เป็นไงนี่นี่บอกเลยกัดแรงมากท่านผู้ชมอันนี้แรงจริง ดูดูดู เดี๋ยวพี่จะจัดการเจ้าบอนโต้ตัวนี้นะครับบอนโต้ตัวนี้ เท่าไหร่เนี่ยเลือดอยู่ที่ สี่พันหกร้อย มาดูกันว่ากัดกี่ทีตาย สี่พันหกร้อย งามหนึ่งสอง ดอกละ สองพัน ดอกละ สองพัน กว่าถึง สามพัน นะครับท่านผู้ชมคือแรงเวอร์อ่ะอันนี้แรงจริงนะครับโหย คือต้องบอกว่าไม่ใช่แรงธรรมดานะพี่ขอใช้คำว่าโคตรแรงนะครับน้องๆเพราะว่าโอ้โหการกัดแต่ละทีนี่บอกเลยว่า ไส้แตกนะครับคือเป็นไดโนเสาร์ที่ damage แรงที่สุดแล้วปะ รองจากไททันมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าใครรู้ก็ขอข้อมูลหน่อยนะว่าเขาแบบกัดแรงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟหรือว่าอ่าเป็นรองไททันนะอันนี้ไม่ชัวร์นะครับแต่ถามพี่ก็คือโคตรแรงอะครับท่านผู้ชม <laughs> ดู บอกเลยว่าไอ้สองตัวนี้พี่มั่นใจเลยกัดทีเดียวแตก ป๊าบเรียบร้อยหน้าสะบัด อุ้ยโอ้ยเพิ่งโดน <laughs> เฮ้ยว่าอยู่กัดไม่โดนหรือไงกัดโดนทีเดียวนี้แตกนะครับไอ้ที่ไม่แตกเพราะกัดไม่โดนมาดูไอ้เจ้านี่เลือดเท่าไหร่ หกร้อยอยู่ในกระดอง ก็เอาไม่อยู่ ในกระดองก็เอาไม่อยู่คือแบบโคตรแรงอะ damage โอ้โหของจริงครับท่านผู้ชมอันนี้ คือการันตีความโหดความเถื่อนนะครับบอกเลยว่าโหดและเถื่อน คือแบบ damage คือ ไม่รู้จะอธิบายยังไงน้องงามงามคือเป็นหนึ่งตัวนะครับที่น้องๆหลายๆคนนี่ ให้แบบกระแสตอบรับดีมากๆนะครับสำหรับเจ้ากีก้านะมันเป็นไดโนเสาร์ที่มีความเท่นะครับมีความเป็นสง่าราศีนะครับบอกเลยว่าโอ้โหสุดจริงครับท่านผู้ชมงามงามโอ้โหตัวอะไรก็เอาไม่อยู่ครับนาทีนี้บอกเลยว่าโหดจริง คือถ้าใครได้ขี่นี่บอกเลยว่าอย่างเท่นะแต่ถ้าเป็นกีก้าป่าทั่วไปนะครับมันจะเหนื่อยง่ายนะแต่ถ้าเป็นกีก้าที่เนี่ยตัวที่พี่ซื้อเนี่ยมันโอเคกว่านะไม่ว่าจะเป็น damage แล้วก็เรื่อง stamina นะครับเลือดโอ้โหบอกเลยว่าปิดปาร์ตเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับตัวนี้เป็นตัวธรรมดาเนาะเลือดก็อยู่ที่ สองหมื่น นะครับ damage ห้าร้อยเองนะแต่กัดที่ สองพัน นะครับห้าร้อยเนี่ย <laughs> คือโคตรแรงอ่ะน้องๆเออ จะไปมองมันแค่แบบ damage ตรงนี้นะจริงมันแรงกว่านี้เยอะนะครับน้องๆเอาละครับก็นี่นะครับก็จะมาแนะนำให้น้องเห็นถึงแบบความเท่ของเจ้ากีก้าโค้งกระดูกตัวนี้ <laughs> เอาละครับถ้าใครอยากได้จับจองอยากเป็นเจ้าของนะครับก็ในเซิร์ฟพี่นะครับมีประมูลด้วยนะสำหรับเจ้ากีก้าตัวไหนนะครับน้องๆนี่โคตรแรง <laughs> เอาละครับ อี พี นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับส่วนคนไหนนะครับที่อยากจะเข้ามาร่วมสนุกในเซิร์ฟเวอร์เดียวกับพี่ก็สามารถทัก Facebook พี่มาได้เลยหรือว่าเม้นไว้ก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะไปตอบนะ อี พี นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ รักนะครับน้องรักของพี่ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ โคตรโหดอะเอาจริง